ดีครับก็วันนี้นะครับผมได้นำวัตถุมงคลนะฮะปิดตาจัมโบ้เป็นจัมโบ้1นะครับจากรูปแบบของหลวงปู่โต๊ะนะครับมาทำเป็นจัมโบ้1ของหลวงปู่กลมนะครับอภิลาโสนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอความเมตตาจากบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับในการพุทธาภิเษกนะ
สาธุที่ดังมากเลยนะครับเนาะดังไปถึงสามโลกธาตุเลยนะครับแล้วก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อปีนี้จะครบ80 ปีในวันที่ 14 ตุลา
พระโพธิอาจต้องหักหลวงกำลังปวงเทพวันนพุทธศาสนาทัสสิมา ขอเชิญฝูงชุมนุมกันนาตังวาตังโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิโม
วันนี้นะครับเราได้รับความเมตตาจากบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับแล้วก็บารมีหลวงปู่คีบ9รอบนะครับ รวมทั้งหลวงปู่เถิงในการปลุกเสกวาระที่1ครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่วัดหลวงปู่กลมกันนะครับปลุกเสกวาระที่2ครับนะครับฝากติดตามด้วยครับปิดตาจัมโบ้1หลวงปู่กลมอภิลาโสในวาระครบ8รอบ96ปีครับ
ที่การช่วยมา จันโทปันนาระโสยะธามณิโชติระโสยะยัง มุทาปจายโยจัตตาโลธรรมวัฏยโยโน